โอเคครับ ใครที่เคยดูหนังของเจมส์วานมานะครับ ก็จะรู้ว่าเจมส์วานเนี่ยเขากำกับหนังได้ดีนะ เกือบเกือบจะทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลยที่พักดูมาก็ อย่างแรกเลยจะเป็นอ่า Insidious นะครับหนึ่งกับสอง แต่ส่วนใหญ่แล้วเจมส์วานนะเขาจะกำกับแค่อ่าหนึ่งกับสอง แค่สองภาคแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ ไม่หมดไม่หมด คือเขาเป็นคนที่อ่าทำหนังแค่สองภาคพอ เพราะว่าถ้าภาคที่สามอาจจะ อาจจะไม่ดี อาจจะเลยไป แต่อย่างว่าแหละครับ ก็อย่าง Insidious หนึ่งกับสองถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่า น่ากลัว มันดูสุดดี <laughs> นะครับ แต่พอมา The Conjuring ก็จะมีภาคหนึ่งกับภาคสอง The Conjuring หนึ่ง สอง ก็โอเคครับ ถือว่ามาสุดได้ น่ากลัวได้ มันก็บอกว่าก็โอเค โอเคดีนะ แต่ส่วนภาคสามเนี่ยที่เขามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเนี่ย ก็ถือว่า อืม พอบอกว่าไม่สนุกบ้าง ไม่หลอนบ้าง ไม่น่ากลัวบ้าง ไม่สะดุ้ง ไม่ตกใจบ้าง โอเค แล้วมันเจาะกันดีกว่านะครับว่า The Conjuring ภาคนี้เขามีอะไรบ้าง The Conjuring ภาคนี้ชื่อเขาบอกอยู่แล้วครับ The Conjuring The Devil Makes Me Do It นะครับผมก็ ปีศาจสั่งให้ฉันทำนะครับ ก็ภาคนี้ถ้าคือปาร์คเดาไว้ว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับลัทธิซาตานเนาะ ประมาณอย่างนี้ แต่พอมาปุ๊บมันก็เดาผิดไป มันก็มีความคล้ายกับการบูชาลัทธิซาตานนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ เป็นลักษณะแบบ เล่นของมากกว่า เหมือนของไทยครับ เป็นการเล่นของเหมือนเหมือนเล่นของในโรงภาพยนตร์ในหนังอะในของภาพยนตร์รุ่นเก่าอะของครูคนอครับที่กินได้อะ <laughs> ก็จะมาเป็นของเล่นในซีรีส์ใน Netflix ที่ดูกันก็มันจะคนละแบบนะมันก็จะไปเปรียบเทียบของ ของเก่ากับของใหม่ก็เปรียบเทียบกัน แต่บักมองว่ามันก็สนุกทั้งคู่ แต่มันก็แบบฉากชวนแหวะมันก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นเนาะมันก็ไม่ได้ชวนสยองชวนหน้าขนลุก อะไรแค่เปรียบเทียบกันแต่ The Conjuring ภาคนี้นะครับก็จะเขาเหมือนทางผู้กำกับเนี่ยทางเจมส์วานเนี่ยเขาเปลี่ยนให้ให้ ไมเคิลซาวาสเนี่ย ซาเวสเออซาเวสเนี่ยมารับเป็นผู้กำกับแทนนะครับ แต่คนที่เขียนบทจะเป็นเจมส์วานเหมือนเดิม ก็คือเขียนมาให้เรียบร้อยทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอทีละเรื่องก่อน โอเค เรื่องเนื้อเรื่องก่อน เนื้อเรื่องนะครับ ทางผู้กำกับทำออกมาได้ดีเนาะ ทางดำเนินเนื้อเรื่องให้น่าติดตาม แล้วก็หักมุมในสิ่งเปลี่ยน หักประเด็นบางอย่างที่ควรจะเป็นก็คืออย่างภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยมันไม่มีการสืบสวนใช่ไหมจะสืบสวนจะน้อยมากเลยจะต่ำๆมาก แต่พอมาภาคสามเนี่ยจะเน้นเป็นการสืบคดีซะส่วนใหญ่นะ ถือว่าเยอะมากเลย จริงๆก็เหมือนว่าไปหักมุมไปหักมุมตรงภาคหนึ่งภาคสองเหมือนหักเสน่ห์มันทิ้งแต่มันยังมีเสน่ห์ของคำว่า The Conjuring อยู่ ยังมีอยู่ถ้าใครสังเกตจะมีเสน่ห์ของมันเรื่อยๆ The Conjuring มีเสน่ห์ของมันครับทุกภาค ที่ดูมานะครับ ส่วนภาค อ่าส่วนเรื่องดำเนินเรื่องได้ดีสร้างความบันเทิงได้ปกติไม่มันไม่น่าเบื่อ หนังผีบางเรื่องดูแล้วน่าเบื่อก็มีนะครับแต่ว่าอย่างภาค The Conjuring ภาคนี้มันไม่ใช่มันมันมันไม่น่าเบื่อมันดูได้แต่ก็ไม่ถึงกับว่าบางคนก็ไม่ถึงกับว่าดีที่สุดแต่บาร์กเป็นคนที่ชอบดูหนังแนวอย่างนี้อยู่แล้วก็ถือว่าภาคนี้เป็นอะไรที่มันดู แล้วสนุกเพลิดเพลิน มันลุ้นตลอดเวลาลุ้นเพราะว่ามันจะสื่อว่ามันมันอยู่ไหนทำให้บาร์คิดตามไปด้วยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันอยู่ไหน ไอ้ตัวอะไรไอ้ตัวเลวเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยเออไอ้ไอ้แม่ชีคนนี้เนี่ย คือ หนังมันก็บอกได้หลายๆอย่างครับว่าต่อให้คุณอยู่ในคราบไหนคุณก็สามารถชั่วได้เลวได้เหมือนกันนะครับอย่าลืม ตรงนี้ส่วนเรื่องดีครับดำเนินเรื่องดีไม่ผิดหวังแล้วก็มันเขาเอา พลังของลอเรนมาใช้ มากขึ้นเนาะเพื่อในการดำเนินเรื่องมากขึ้นตรงนี้นะครับส่วน ด้านการแสดงความรัก เป็นฉากแสดงความรักของเอ็ดและลอเรนเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีได้ดีนะได้ดีเลยทีเดียว คือแบบยกนิ้วให้เลยครับว่าดีมากเป็นเป็นการสื่อที่ดีมากว่า ความรักชนะได้เสมอ ในบางครั้งในบรรทุกเรื่องเพราะว่าถ้าบ้าจะไม่ผิด ก็เคยคุยกับคนที่เขานับถือคริสต์นะใครนับถือคริสต์ก็มาเม้นด้านล่างนี้ได้นะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าผิดก็ขออภัยนะครับเขาบอกว่า พระเยซูจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรักซะมาก ซะมากถูกไหมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เท่าที่อ่านมาก็ จะฟังเข้ามาก็จะประมาณนี้ นะครับก็อาจจะไปตรงกันตรงนี้ก็ได้เออใช่ไหม ก็ส่วนที่ว่าใครว่าดูไม่สนุกไม่อะไรก็ไม่เป็นไรครับในความคิดของทุกคนเนาะไม่ไม่ไม่เกี่ยงกันส่วนจะมาเจาะลึกนิดนึง ก็คือตรงนี้ก็อ่า ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบอ่าลัทธิบูชาอ่าลัทธิไม่ใช่บูชาแต่เพียงว่าเป็นการพิธีกรรมเล่นของเออเหมือนแบบว่า เล่นของกันประมาณนี้ แบบว่าฉันต้องการ ทำร้ายสองคนนี้แล้วก็ต้องใช้เรียกปีศาจขึ้นมาจากนรกเพื่อมาทำร้าย นะครับผมพอพิธีกรรมไม่สมบูรณ์มันต้องการวิญญาณลงนรกไปด้วย เพราะนั้นมันเลยเอาตัวเจ้าของไปก็เหมือนกับการเล่นของเข้าตัวครับคล้ายๆกันอันเดียวกันเลยไม่คล้ายสิแบบเดียวกันเลยอ่ะจริงๆแบบเดียวกันเลยส่วนเรื่องของ ฉากสะดุ้งฉากฉากตกใจฉากน่ากลัวน้อยมันจะน้อยมันจะน้อยมากๆถือว่าแทบจะไม่ค่อยมี ผู้กำกับเขาอาจจะจูงใจที่ไม่อยากทำให้ผู้กำกับอาจจะจูงใจก็ได้บางครั้ง บางคิดว่าภาคนี้ผู้กำกับน่าจะจูงใจทำไม่ให้น่ากลัว ทำให้เป็นเน้นเกี่ยวกับแบบสืบสวนสอบสวนแล้วก็เกี่ยวกับการไขคดีของเอ็ดลอเรนมากกว่าเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นเน้นตรงนั้นซะมากกว่าที่จะมาแบบเน้นฉากตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ชื่อแปลว่าชื่อมันก็บอกไปนะ The Devil Makes Me Do It เนี่ย คือมัจจุราชบงการหรือภาษาไทยของเราคือมัจจุราชบงการส่วนภาษาอังกฤษคือปีศาจสั่งให้มันทำ คือ มันจะไปน่ากลัวก็ไม่ได้ดูแล้วมันก็ไม่น่ากลัวชื่อมาก็ฟังดูมันจะน่ากลัวหรือเปล่าวะ มันจะหลอนหรือเปล่าวะคือเชื่อไหมหนึ่งหลอนสองสะดุ้งแล้วตกใจน่ากลัวสามภาคหนึ่งภาคสองคนเขาไอ้นี่แล้วนะคนเขาคือคาดหวังมาแล้วภาคสามต้องดีครับเพราะนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรกับภาคต่อทุกภาค เรามองว่าอย่าไปคาดหวังมาเพื่อเขาอยากจะเปลี่ยนมุมก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาทำแล้วว่าบอกว่า ภาคนี้จะมีการหักมุม เปลี่ยนฉีกอะไรออกใหม่หมดเลยจะนี่แหละครับคือการฉีกจริงๆไม่ไม่ค่อยร้อนมากไม่อะไรมากแต่ผมแต่บักชอบเรื่องฉากแสดงความรักของ ของคู่สามีภรรยาที่เขาแบบนั่นจริงๆนะ เขาเป็นคนที่รักกันดีนะเพราะมองแล้วแบบเออว่าน่านับถือใจเขามากเลย ส่วนการแสดงเรื่องความรักของบทของเอ็ดและลอเรนเนี่ยบักก็มองว่า โอเคอะแปลว่าโอเค คือฉากความรักการแสดงการให้ความรักแปลว่าโอเคหมด ทุกอย่างเพราะว่า perfect จริงๆส่วนเรื่องความน่ากลัวหรือความไม่สนุกหรือความไม่หลอนเนี่ยก็แล้วแต่พวกคุณพิจารณากันเนาะปาก็ไม่มีซีเรียสอะไรแต่ส่วนความคิดแปลว่าหนังผีทุกทุกอย่างหนังผีครับสูตรสำเร็จของหนังผีมันไม่ควรจะถ้าใครมองว่าเป็นสูตรสำเร็จมันก็ต้องหลอนใช่ไหมแต่ปามองว่า หนังผีมันไม่จำเป็นต้องหลอนต้องตกใจอะไรก็ได้มันเป็นมันแนวแบบนี้ก็ได้ครับสืบสวนบางคนอาจจะบอกว่าเหมือนโคนันเกินไป
ความเป็นจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ก็ว่ากันไป มันก็สนุกอีกแบบนะมันเพลินอีกแบบมันสนุกอีกแบบเนาะ หรือว่าเราอาจจะดูในโรง หรือไม่ใช่หรือว่าเราอาจจะดูใน เอช บี โอ Go มันก็เลยไม่น่ากลัว บางคนดูในโรงก็น่ากลัวบางคนไม่ได้ดูในโรงมันก็ไม่น่ากลัวใช่ไหมเอออรรถรสอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้บางก็มองว่าอย่างนี้นะครับก็คือ ภาคเหนือภาคเหนืออีสานนี่น่าจะเปิด เปิดโรงกันละโรงภาพยนตร์กันแล้วแต่ส่วนผมอยู่ในเขตสีแดงเนาะในแถวปริมณฑลเนี่ยกรุงเทพเนี่ย ก็ไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับก็เสียดายเหมือนกันเนาะก็คือมาดูตรงใน เอช บี โอ Go แทนนะครับก็อย่าลืมสมัครกันนะครับ เอช บี โอ Go ไปสมัครกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเองถูกๆเนาะคุ้มๆก็ไม่ได้เสียดายอะไร เผื่อแบบมีหนังอะไรมาลงเพิ่มอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ส่วน The Conjuring นะครับใครความคิดเห็นยังไงก็มาเม้นด้านล่างนี้ได้เนาะมาเม้นกันเลยครับอันนี้เม้นเม้นกันเต็มที่เลยนะมีความคิดเห็นยังไงก็มาเม้นกันเลยครับ นะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสุดท้ายครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับคลิปจะมาจันทร์พุธเสาร์นะครับทุกๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือมาเจาะลึกคือบักเห็นประเด็นนี้นานมากแล้วเราก็เลยเออขอทำคลิปมาเจาะลึกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบ ว่าคุณจะรู้ลึกอะไรไปกว่านี้ถ้าคุณไม่ได้ดูนะครับคุณต้องไปดูนะครับคุณถึงจะรู้ว่าป้าพูดมาถึงอะไร นะครับผมก็โอเคครับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ